มาสนามแล้วก็ห้องน้ำกัน เดินชมสวนสนามจะไปขึ้นสะพานด้านนี้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ๋พาเที่ยวนะ วันนี้เราจะมากันที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะคะ เนี่ยวิวช่วงเย็นสวยมากเลย เป็นทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นสะพาน ใส่แมสนะคะ แล้วก็ ลงทะเบียนเซ็นชื่อเบอร์โทร เนี่ยเขาจะมีเลนจักรยานด้วย แต่ต้องเข็นเท่านั้นนะเขาขึ้นไปข้างบนแล้วเขาก็จะไม่ให้ขี่ เพราะกลัวจะเป็นอันตราย สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา เป็นการปรับปรุงโครงการเดิมของรางรถไฟฟ้าลาวลินสร้างไม่เสร็จ ปีพ.ศ. 2527 ให้กลายเป็นสวนลอยฟ้าที่มีลิฟต์โดยสารทางเดินทางจักรยานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมระบบสัญจรฝั่งธนบุรีกับฝั่งพระนครเอาคร่าวๆแค่นี้ก่อน คือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอมีทางเดินซ้ายกับขวา
อืม
เดี๋ยวเอจะพาไปทางซ้ายก่อนเนาะ ทางซ้ายนี่จะเป็นทางเนินสูงเพื่อจะเป็นจุดชมวิวนะคะ
อืม
ด้านซ้ายมือนี่เป็นสะพานพุทธ ตอนนี้ก็จะ 6 โมงเย็นละ
ระวังเดิน
แต่มาเดินตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นทางต่างระดับ อย่ามัวถ่ายรูปเพลิน ค่ะมารอชมพระอาทิตย์ตกเหรอคะ
ใช่ค่ะ มานั่งเล่น
มาครั้งแรกปะมาครั้งแรกเหรอคะ
มาครั้งแรกเลยค่ะ
มาจากไหนกัน
มาจากเนี่ยค่ะหออยู่เรียนอยู่บ้านสมเด็จค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ก็มาได้เรื่อยๆเนาะ มาได้เรื่อยๆ
ใช่
บรรยากาศดีมากเลย โชคดีที่ฝนไม่ตกวันนี้นะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ เป็นมุมแบบ 360 องศาเลยล่ะ
อืม ดอกหญ้ายอดรัก ขอจงประจักษ์ใจฉัน
ต้นไม้บนสะพานลอยฟ้าเจ้าพระยานี้นะคะ มีทั้งความสวยงามและเป็นสมุนไพร มีสมุนไพรหลายชนิด บอกทั้งป้ายชื่อและสรรพคุณไว้ชัดเจนให้เราได้ศึกษากัน
ค่ะเดินมาสุดทางของสะพานแล้วนะ สะพานนี้มีความยาว 280 เมตร จากฝั่งธนมาข้ามมาฝั่งพระนคร ตรงไปนี่ก็คือเป็นพาหุรัด นี่เป็นทางลงของอีกฝั่งนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วิ่งไปไหนกัน
อ๋อวิ่ง City Run ค่ะมาจากสวนลม
วิ่งมาจากสวนลุม แล้วนี่เดี๋ยววิ่งไปไหนคะ
ค่ะ เดี๋ยวกลับไปที่เดิมค่ะ
อ๋อกลับ อ๋อขากลับแล้วเหรอ กี่กิโลอ่ะ
เดี๋ยวจะไปอ้อมทางวัดพระแก้วแล้วก็กลับไปน่าจะ10 กว่าโลค่ะตอนนี้ได้ 5 โล 3 คนมีน้องอีกคนค่ะ
มากันสองคนเหรอคะ อ๋อโอเคเก่งเยี่ยมเยี่ยมพี่ก็วิ่งประจำเหมือนกัน
เราก็ชอบวิ่งอยู่เหมือนกันเนี่ย เออ
มาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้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 
ของผมเนี่ยครับ
อ๋อแล้วมาเดินอันนี้ดูชมบรรยากาศเหรอคะชอบไหมคะชอบไหมคะ
ใช่ครับ ชอบครับสวยครับ
สวยเนาะแต่ตอนแรกตรงนี้เป็นอะไรนะสะพาน
ครับ ล้างอยู่ครับแต่ก่อนมันล้างใช่เป็นตอหม้อ
เป็นสะพานล้างเนาะ อ๋อ
ล้างอยู่
แล้วไม่น่า มันเป็นเหมือนเป็น Landmark กรุงเทพได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะดีบรรยากาศมาครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครับ
อ๋อชอบไหมชอบไหมจ๊ะชอบไหมจ๊ะ
ชอบค่ะ
ครับ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
เออ <laughs> จำมั่มทั้งคู่เลย <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ ปั่นมาจากไหนกัน
อ่า
ตลาด
แถวตลาดพลู
ตลาดพลูอ๋อแล้วนี่จะไปไหนกันคะเนี่ย
ครับผม ก็มานี่แหละ
อ๋อตรงมานี่เลยชอบไหมชอบไหมมีสะพานนี้
ใช่ครับ ชอบครับ สวยครับผมว่าสวยดีครับ
อืมสวยเนาะ
ว่าเมื่อก่อนผ่านมาก็เห็นมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็รู้สึก
ด้วนสะพานด้วนอะไรสักอย่างนะ
อ่าใช่
ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วแล้วก็สะดวกเวลาข้ามไปเนาะปั่นจักรยานแต่ตรงนี้บนนี้เขาไม่ให้ปั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมให้เขียนเอาครับ
ปกติเวลาข้ามก็ถนนใหญ่เลยครับ
อืมอันนี้ก็ไม่อันปลอดภัยดีขอบคุณมากครับ
ครับ
คนไหนจะพูด มาจากโรงเรียนอะไรคะ
สวนพล
อ๋อ
สวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี
อ๋อมาจากมาดูชมวิวชอบไหมชอบตรงนี้ไหมชอบไหมคะ
ชอบ ชอบ
วิวที่นี่
ก็วิวสวยอะ
ค่ะค่ะวิวสวยเห็น360องศาเลยเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะน้องๆขอบคุณค่ะ ค่ะวิวสะพานสวยมากนะคะยังไงก็แนะนำให้มาเที่ยวกันนี่ตอนนี้เอ๋อยู่ที่สะพานพระปกเกล้ามองไปเวลาทุ่มหนึ่งนี่เปิดไฟแล้วสวยงามมากเลย แนะนำให้มาเที่ยวกันนะเพราะว่าเป็น Landmark ของกรุงเทพได้เลยแหละ วิวสวยมากๆเลยค่ะมาชมพระอาทิตย์ตกที่นี่นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ๋ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย